ตรวจสอบแล้วนะคะกับท่านตัวท่านพระมหาอาวรณ์เองเนี่ยท่านก็ เคยโพสต์คลิปประมาณนี้ไว้ใน Facebook ของท่าน ซึ่งการโพสต์ Facebook แต่ละครั้งคลิปแต่ละคลิปเนี่ยจะมีกรรมการช่วยตรวจสอบเนื้อหาอยู่แล้วค่ะ แล้วคลิปที่นำเผยแพร่ที่เป็นข่าวอยู่ขณะนี้ท่านได้พิสูจน์มาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วที่ซึ่งเป็นข่าวครั้งหนึ่งอ่ะพิสูจน์แล้วมันเป็นการตัดต่อคลิป ค่ะ
อืม
ก็
มันเป็นคลิปเก่าใช่ไหมฮะ
คลิปเก่าค่ะ
นานหรือยังฮะ
แล้วเป็นคลิปตัดต่อไม่ใช่คลิปที่ท่านได้บรรยายสดหรือว่า นำไปเผยแพร่เองไม่ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าคลิปนี้มันเคยมีมานานแล้วแล้วมีการตรวจสอบแล้วใช่ไหมฮะ
เคยมีมาใช่ใช่ค่ะตรวจสอบแล้วแล้วก็ไม่เป็นความจริงก็ยุติไปแล้วขณะนั้นตัวท่านเองก็ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีอะไร
ท่านบอกไหมครับว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมามีคลิปในลักษณะนี้มาโผล่แบบนี้ฮะ
คิดว่าเป็นกระแสที่ช่วงนี้จะมีข่าว ของ ทำลายหวังทำลายพระพุทธศาสนาเยอะมากค่ะก็
อืม อืม
มีคลิปเก่าๆใครมีข่าวเก่าๆก็ รีบเอามานำเสนอให้อยู่ในกระแสอีกครั้งหนึ่งเนี้ยค่ะ
มีการพูดคุยกับท่านจะดำเนินการยังไงต่อไหมฮะ
ท่านจะให้ทีมกฎหมายไปช่วยดูแลตรงนี้ค่ะท่านก็มีทีมงานของท่านอยู่
อืม
ค่ะท่านยืนยันความบริสุทธิ์ว่า มันไม่มีคลิปแบบนี้แน่นอนที่ตัวท่าน
อืม
จะพูดลักษณะนี้ออกไปในสื่อค่ะ
คือโดยปกตินี่คือท่านจะเทศน์ธรรมออนไลน์เหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
ท่านจะสอนผ่าน Facebook ค่ะท่านจะอัดคลิปไว้แล้วก็นำไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของท่านค่ะ
อืม
อันนี้คือ กิจของสงฆ์ที่ท่านทำอยู่
เสียงที่ คุยกับหนุ่มช่วงท้ายคลิปนั้นนะฮะอันนี้เป็นเสียงท่านหรือเปล่าครับ
ท่านก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นเสียงของท่านไหมเพราะว่าการเทศน์แต่ละครั้งแต่ละคลิปท่านก็จะมี เหตุการณ์สมมุติต่างๆหลายๆเรื่องอะค่ะ
อืม
บางครั้งอาจจะสอดแทรกแนวตลกแนวดราม่าแล้วแต่ว่าเนื้อหาแต่ละเรื่องที่ท่านได้แสดงธรรมะออกมาน่ะมันจะไปเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องใดๆท่านก็จะหา มุกมาสอดแทรก
อืม
ค่ะแล้วก็แต่ละคลิปอาจจะมีการหยิบมาคลิปละนิดละหน่อยเอามาต่อกันเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ท่านก็บอก
ครับ
อยากให้สื่อหลักเนี่ยได้ช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทางสำนักพุทธก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงก่อนที่จะนำเสนอนะคะ
ครับ
อย่างในเพจแต่ละเพจซึ่งเราเห็นเนี่ย มันอาจจะ ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง หวังสร้างกระแสอย่างเดียวซึ่งมัน
เสียหาย
ไม่ถูกต้องนะคะ
อืมครับครับ
อาจจะเป็นการแฝงตัวเข้ามาเพื่อทำลายพระพุทธศาสนา
ครับ
ในประเทศไทยเรานะคะก็อยากจะให้ ขอความร่วมมือทางสื่อช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงกันก่อนที่จะนำเสนอค่ะ
ครับ
ไม่ได้ตอบปัญหาสักข้อเลย ฮัลโหลถึงห้องแล้วเหรอ หายไปไหนโดนขังอยู่เนี่ยหายไปไหน <laughs> รู้อยู่โดนขัง ตัวนะกะจะหายไปไหนก็ได้ ให้เขาโดนขังอยู่ ง่วงอะดิ จ้า นี่นะ จ้า บาย